เพิ่งเคยลิซ่าสักครั้งแรกแฟนคลับเถียงกันว่านี่รอยสักหรือว่า tattoo หรือว่า paint หรือว่าสติกเกอร์กันแน่ และเฮดิสมานถึงกับชมลิซ่าว่าลิซ่านั้นมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูด จนถึงขั้นต้องดึงมันออกมา ใช้ให้ได้มากที่สุด และคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี จาก NF Theater จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟีดเข้าถึงอารมณ์ความละเอียดแบบชัดมาก โฟร์ เค แมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟีนคักฟินแน่ปานว่าเพิ่นมาเล่นให้เบิ่งเพลสัวแถมวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็ยังได้ประวัติไม่มีการหายเว้ยสายซีรีส์มาคักไปแล้วแถมมีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์อย่างเดียว และสำหรับใครที่มีผู้ให้บริการอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้เลย และพิเศษจริงๆสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง ARAI CHANAL ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกเดือนฟรีๆไปเลย สอบถามหรือสมัครคลิกลิงก์ใต้ล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ Netflix โฟร์ เค Ultra เอช ดี เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทจาก NF Theater ครับ กราบสวัสดีครับเจลิลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL ลิซ่าสักสีข้างเป็นดอก edelweiss ครับคุณผู้ชม และนี่พูดกันให้แซ่ดเลยในอินเทอร์เน็ตตอนนี้เป็น Talk of the Town เลย โดยนิตยสาร Harper's Bazaar ของสิงคโปร์ได้นำลิซ่านั้นขึ้นปกเป็นแบบ Box Set Limited Edition ราคา สองพัน เท่านั้น ซึ่งได้ spoil มาแล้วก่อนหน้านู้น เอาไว้อย่างเนิ่นนานและวันนี้เองนะครับก็ได้ปล่อยภาพเรียกน้ำย่อยให้แฟนคลับ pre-order เสียเงินกับความแซ่บความนัวของลาลิสาในโพสต์ล่าสุดบนอินสตาแกรมซึ่งหนึ่งในจุดที่หลุดโฟกัสนะครับนอกจากหน้าสวยๆหุ่นแซ่บๆชุดเลิศๆตามฉบับลิซ่า วาย ทู เค ก็คือมันมีภาพภาพหนึ่งที่แฟนๆเถียงกันว่านี่เป็นรอยสัก หรือว่าเป็นรอย paint หรือเป็น tattoo หรือเป็นสติกเกอร์ บริเวณสีข้างของเธอ โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยมีงานแต่ละทีไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยทีเดียวแซ่บเกิน ใครจะคิดว่าหญิงสาวที่กลัวเข็ม ถึงขั้นลมจับและเป็นลมล้มพับสลบที่ตักของโรเซ่ทันทีที่ฉีดยาเสร็จ
ค่ะ
เพราะว่ากลัวมากกลัวเข็มสุดๆ จะมาสักดอก edelweiss ดอกเล็กๆขนาด สองถึงสาม นิ้วที่สีข้างได้ ซึ่งตรงสีข้างนี่นะครับ โอ้จากประสบการณ์ตรงของผมเลย บอกเลยนะครับว่าเจ็บมากเท่านั้นคือจบต้องสีข้างเนี่ยนะครับ เป็นส่วนที่มีเนื้อกับหนังที่ติดกระดูก no cellulite พร่องไขมัน เวลาโดนเข็มจิ้มลงไปแต่ละทีเนี่ย อือหืออีพออีแม่เอ่ยจากบุรุษแทบอยากจะกลายร่างเป็นชะนีร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดให้รู้แล้วรู้รอดไป
Oh my god!
เจ็บคักไม่สัวและความหมายสำหรับดอก edelweiss เนี่ยนะครับ ผมเคยทำไว้นานแล้วหลายคลิปมาก ดังนั้นคลิปนี้ผมจะขอเอาความหมายจากคลิปเดิมมาแปะให้ฟังละกัน เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบพอเป็นสังเกตว่าทำไมลิซ่าถึงชอบดอก edelweiss มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดอก edelweiss คือดอกราชินีแห่งเทือกเขาแอลป์แห่งสวิตเซอร์แลนด์มันเป็นดอกไม้แห่งขุนเขาสีขาวสวย ซึ่งเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ลิซ่านั้นชอบที่สุด ดอก edelweiss เนี่ยนะครับตามตำนานนั้นมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยนะเออเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเอาแบบพอกรุบกรุบถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ในยอดภูเขาสูงชันแห่งเทือกเขาหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ มีราชินีผู้หนึ่งอาศัยอยู่ที่ภูผาพร้อมกับโนมหรือว่าคนแคระจำนวนหนึ่งไว้คอยรับใช้อาศัยอยู่ด้วยกันณภูผาแห่งนั้นเล่ากันว่าเธอคือราชินีที่มีผิวพรรณขาวจั๊วะดุจราชินี มีรูปร่างหน้าตาที่งดงามเกินมนุษย์มนาที่จะมีได้ราชินีแห่งน้ำแข็งผู้นี้เธอชอบขับขานบทเพลงเป็นอย่างมากโดยตามตำนานกล่าวว่าเสียงของเธอนั้นสามารถทำให้คนเลี้ยงแกะแถบนั้นทั้งหมดที่ได้ยินได้ฟังถึงกับลุ่มหลงและก็คลั่งรักแบบ Love Sick ผู้ใดได้ยินผู้ใดได้ฟังผู้นั้นต้องหาวิธีตามหาพร้อมมุ่งหน้าไปที่พำนักของเธอเพื่อยนโฉมความงามของเธอให้ได้สักครั้งหนึ่งแต่ทว่าเธอนั้นคือราชินีน้ำแข็งที่มีหัวใจเย็นจะเยือกไร้ซึ่งความโหยหาในความรักถึงแม้ว่าจะมีผู้ชายมากมายเข้ามาให้เธอนั้นได้เลือกสรรในที่พำนักของเธอแต่เธอก็ได้หามีใจให้ใครไม่เต็มที่เธอก็จะเล่นกับเด็กเลี้ยงแกะเหล่านั้นพอหอมปากหอมคอพอเบื่อหน่ายในที่สุดแล้วก็จะถูกพวกโนมหรือว่าพวกคนแคระเหล่านั้นจับโยนลงไปหน้าผาให้ตายทุกคนจนกระทั่งณวันหนึ่งผ่านล่วงเลยไปมีคนเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่งขึ้นไปเจอเธอบนที่เธอนั้นพำนักอยู่เขานั้นก็มีรูปพรรณสันฐานรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับเด็กเลี้ยงแกะคนอื่นๆไม่ได้มีหาเหวอะไรพิเศษเลยแต่ทว่าเขาคนนั้นกลับทำให้หัวใจราชินีนั้นหวั่นไหวและก็ค่อยเกิดเป็นความรักขึ้นมาในไม่ช้าราชินีน้ำแข็งขับขานบทเพลงอันไพเราะร่วมชั่วโมงจนหมดวันท่ามกลางคนเลี้ยงแกะที่อยู่ตรงนั้นเคียงข้างเธอจากราชินีผู้ที่มีหัวใจเย็นจะเยือกดุจน้ำแข็งก็กลับกลายเป็นผู้หญิงที่มีความรักเพิ่มขึ้นมาทีละเล็กละน้อยจนในที่สุดราชินีผู้นี้ก็ตกลงปลงใจก็อยากจะแต่งงานกับมนุษย์สุดแสนธรรมดาผู้นั้นความรักของทั้งคู่นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ดีแล้วก็จะ happy ending แล้วล่ะอีกนิดหนึ่งคือ happy ending แล้วแต่ถ้าว่าจู่ๆโนมผู้ที่เป็นทาสบริวารเกิดอาการหึงหวงราชินีขึ้นมาอารมณ์ประมาณว่านี่นายเราอย่ามายุ่งกับนายเรานะพวกเธอนั้นจะเอาความรักของนายเราไปไม่ได้เอากลับคืนมาเดี๋ยวนี้อันนี้อิน พวกโนมหรือว่าคนแคระกลุ่มนี้นะครับก็รวมหัวกันวางแผนเล่นแร่แปรธาตุกลอุบายจนในที่สุดแล้วสามารถหลอกล่อชายเลี้ยงแกะและราชินีออกจากกันได้สำเร็จก่อนที่คนแคระเหล่านั้นจะจับชายหนุ่มผู้นี้ที่ราชินีนั้นหลงรักและจะวิวาห์ด้วยในเร็ววันโยนลงสู่หุบเขาพันและเขาก็เสียชีวิตลงในที่สุดโดยหลังจากที่ราชินีนั้นทราบเรื่องเธอนั้นก็เสียใจมากหัวใจของเธอนั้นแทบแหลกสลายชายผู้นี้คือสิ่งเดียวที่เธอนั้นมีความสุขทันใดนั้นเองดวงตาของเธอนั้นก็เริ่มอุ่นขึ้นและแดงระเลือพร้อมกับปล่อยน้ำตาแห่งความเศร้า นิรันดร์หยดแรกและหยดสุดท้ายล่วงลินผ่านใบหน้า ลงสู่พื้นธรณีกลายเป็นดอก edelweiss ดอกไม้ที่งดงามที่สุดแห่งเทือกเขาแอลป์เพื่อเป็นตัวแทนของรักแท้ไม่มีเปลี่ยนแปลง ย้อนกลับมาที่ภาพดังกล่าวนะครับมีการถกเถียงกันว่าลิซ่านั้นสักจริงหรือเปล่า เพราะว่ารอยสักนั้นมันถูกทำขึ้นได้ไม่นาน เนื่องจากว่าสีนั้นยังชัดและสดมากๆ จนไม่สามารถแยกออกได้เลยว่ามันคือรอยสักจริงๆ หรือว่าสี paint กันแน่ แต่ถ้าเป็นรอยสักจริงๆเธออาจจะไปสักพร้อมกับพี่จีซูก็ได้ เพราะว่าพี่จีซูล่าสุดก็เพิ่งมีรอยสักโผล่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ ที่สีข้างใต้ราวจุกแร้ของเธอ มันมีรอยสักอยู่นิดหนึ่งราวกับหมึกกระเด็นใส่ และด้วยความที่มันมีรอยสักเล็กๆ คล้ายๆกันนะครับแฟนๆก็เลยคิดว่าทั้งคู่น่าจะนัดเวลากันไปวัดความกล้า เพื่อก้าวข้ามผ่านความกลัวนี้ ก็เรียกว่าสาวๆใน blackpink เนี่ยสักกันเกือบทุกคนเลย ยกเว้นเจนนี่ที่ผมยังไม่เคยเห็น ส่วนใครที่คิดว่าลิซ่านั้นไม่สักแน่ๆ สิ่งนี้ถ้าเป็นรอยสักจริง ผมว่าน่าจะตอบคำถามในใจเป็นหมื่นล้านคำได้ดีอยู่ เหมือนกับการสักครั้งนี้จะพิสูจน์ความกลัวที่เธอนั้นมีมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ จนถึงตอนโตก็เป็นได้ และถ้ามันเป็นรอยสักจริงๆ ผมคิดว่ามันเป็นรอยสักที่มีความหมายมากๆ เพราะรูปที่เห็นมันคือดอก edelweiss ที่เธอนั้นชอบมากๆที่สุดตั้งแต่ต้นยันปัจจุบัน และใครที่เคยบอกว่า blackpink นั้นไม่สักหรอก เพราะว่าเป็นผู้หญิงยิงเรือจะมาสักและหางานยากนั้นก็ให้ดูเป็นเคสๆไป เพราะว่า blackpink และก็ลิซ่านั้นคือข้อยกเว้นของกฎฟิสิกส์ในจักรวาลใบนี้ ส่วนนิตยสารนะครับก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า ถ้าว่างเว้นจากงานเพลงก็ลง detail สู่งานหลักนั่นก็คือขายของ อนาคตได้เดินสายถ่ายงานรับเป็น job ๆหากไม่ต่อสัญญาก็ดูเข้าท่าอยู่นะคุณผู้ชม เพราะว่าเผลอไม่ได้เลยเอะอะออกปกนั้นขึ้นหัวนี้ไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกายุโรป เดินสายเก่งอย่างกับเน็ต ห้าจี แถมปล่อยออกมาแต่ละทีนี้โอ้โห เพิ่มความแซ่บทุกเลเวลจริงๆ อย่างล่าสุดนะครับในนิตยสาร Harper's Bazaar สิงคโปร์นะครับลิซ่านั้นได้ขึ้นปกในหัวข้อโปรเจกต์ว่าจากลิซ่าสู่ความรัก เป็นการถ่ายปกนิตยสารแบบ Exclusive เย็บเล่ม ห้า ปก ลง box set ในฉบับเดือนมีนาคม สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ สองพัน ต้นๆ ใน box set นี้นะครับก็จะเป็นภาพแบบ วาย ทู เค ผสมวินเทจเก๋ไม่ไหวยึดหน้า feed ของ Harper's Bazaar สิงคโปร์ไปเต็มๆ โดยปกนี้นะครับเซรีนอัดหนักจัดเต็มดีเวอร์ทุกปก และทางนิตยสารเองนะครับได้กระซิบบอกเป็นตัวหนังสือกับสิ่งที่จะได้รับในนิตยสารฉบับนี้ว่ามันมีอะไรเยอะมากๆเลยที่เป็น Exclusive ที่ออกมาจากปากของลิซ่าเองและทางบกหรือว่านิตยสารนะครับก็ได้อวยจัดหนักจัดเต็มเลยว่าในบรรดารางวัลต่างๆของลิซ่านั้นไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกในเพลงลาลิสาของเธอ หรือการเป็นศิลปินเคป๊อปที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram ณเดือนมกราคม และก็เป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้รางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award และ เอ็ม ที วี Europe Music Award ในสาขา Best K-pop ที่ยอดเยี่ยม กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกในผลงานโซโล่อัลบั้มในระดับสากลเป็นครั้งแรก ด้วยยอดขายที่ทำลายสถิติและรางวัลการันตีมากมายในวงการ และย้อนกลับไปเมื่อเธอนั้นอายุ สิบสาม ปี เธอก็กลายเป็นที่จดจำในฐานะผู้สมัครเพียงคนเดียวที่ผ่านการออดิชั่นในประเทศไทย ท่ามกลางความคาดหวังของผู้มาออดิชั่นหลายพันคน และหากมองย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สอง องพันสิบ เป็นต้นมา ความนิยมของเธอนั้นก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนี้นะครับก็มีบทสัมภาษณ์เล็กๆออกมาด้วยนะครับ เอามาเป็นน้ำจิ้มให้เรารู้สึกว่าฉันต้องซื้อแล้วล่ะ ฉันต้องซื้อแล้ว โดนป้ายยาขนาดนี้แล้วฉันต้องซื้อก็คือเขาบอกว่าลิซ่านั้นอยากจะให้บิงนะมีความทรงจำที่ดีที่สุด มันจะเป็นแรงกระตุ้นให้เธอนั้นอยากจะเป็นศิลปินที่ดี เพื่อที่จะได้นำเสนอความเป็นเลิศให้กับแฟนๆได้อยู่เสมอ และเธอก็มีความสุขมาก และมั่นใจสุดๆ เมื่ออยู่บนเวทีด้วยเช่นกันผลนะเขาป้ายยาละสูซื้อทำแม่สู
ขอบคุณค่ะ
และนอกจากนี้แล้วนะครับลิซ่ายังพูดถึงเฮดิซิมานด้วยถึงความประทับใจ ซึ่งเธอนั้นได้พูดถึงการดึงศักยภาพของเธอผ่านเฮดิซิมานเอาไว้มาเป็นสังเขปด้วยว่าลิซ่าบอกว่าเฮดิซิมานนั้นเป็นคนที่ช่วยให้เธอนั้นรู้จักเสน่ห์ของตัวเอง ที่ตัวเองนั้นไม่เคยรู้มาก่อน ว่าตัวเธอเองนั้นมีเสน่ห์แบบนี้ หรือบางทีเธออาจจะรู้แต่ว่าอาจจะลืมไปแล้วลิซ่าบอกว่าเฮดิได้พูด และก็อธิบายให้กับเธอนั้นได้ฟัง ถึงคุณสมบัติที่น่าทึ่งตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดที่มีเฉพาะลิซ่าที่เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของเธอก็เรียกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ลิซ่านั้นได้พูดถึงเฮดิสริมานว่าเฮดิสริมานนั้นเคยดึงศักยภาพของเธอนั้นออกมา เพราะว่าปกติแล้วเฮดิสริมานนั้นติสมากบทสัมภาษณ์ก็แทบไม่มีบทขอบคุณก็แทบไม่เจอ แต่พออยู่กับลิซ่าและทำงานกับลิซ่าเขาก็มองเห็นศักยภาพของลิซ่าแล้วก็ดึงส่วนนั้นออกมา เพื่อประโยชน์กับลิซ่าเองในอนาคตแบบว่าไม่มีกักถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาทั้งคู่นั้นอาจจะไม่ได้ร่วมงานกันในวันใดวันหนึ่งก็ตาม แต่เขาก็ดึงและก็สอนแบบหมดเปลือก เพราะเฮดิสริมานนะครับเลือกลิซ่าคนแรกที่เป็นระบบไอดอลเข้ามาอยู่ในสารบบชีวิตของเขา ตั้งแต่นู้นเลยปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ตอนลิซ่านั้นยังไม่โด่งดัง ทั้งผลักดันและก็แนะนำจนแสดงออกของมนต์เสน่ห์ได้อย่างหลากสไตล์หลาย character ทั้งโก้หรูชิคแพงแรงวินเทจทำงานมาด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นี่ก็ ห้า ปีเข้าไปแล้ว ก็เรียกว่าสนิทกับเฮดิสลิมานและก็พ่อปีเตอร์ พร้อมกับครอบครัวของเซลีนเป็นอย่างดี แถมยังรู้ศักยภาพของลิซ่าจนจัดงานชนแบบหนึ่งเดียววัดกระแสแบบโครมราวกับรู้ว่าเธอนั้นกำลังถูกดูถูกดูแคลนจากคนกลุ่มหนึ่งอยู่ นี่จะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าลิซ่านั้นเธอมีดีพอตัว ไม่งั้นเธอไม่เอาเวทีและก็งานที่ผ่านมาแบบอยู่หมัดได้หรอก ส่วนลิซ่าเองนะครับก็ปลื้มเฮียเฮดิสลิมานแกมากเลย และก็เคารพสุดๆ พูดชมทุกรอบถ้ามีการถามถึง ก็เรียกว่าอวยทุกสิ่งดีทุกอย่าง และเธอเองก็เป็นมนุษย์ที่แทบจะไม่คิดลบกับใครเลย พูดตรงที่สุดก็คือ บางครั้งบิงก็ไม่ได้ใจดีกับเธอ นั่นแหละคือคำพูดที่แรงและก็ตรงที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา และมันก็คือเรื่องจริง และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับและก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ หากใครสนใจ Netflix Premium เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี ก็ลองสแกนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสมัครหรือสอบถามกันได้เลยครับ